สวัสดีทุกท่านนะผมพบกับผมหมอซองนะผมแล้ววันนี้ก็จะมี Pick a Deck มาให้เพื่อนๆได้เลือกไพ่กันนะผมทั้งหมดสี่สำรับด้วยกัน กับคำถามที่ว่าคนรักที่จากเราไปคนรักที่เขาทิ้งเราไปหรือเพิ่งเลิกลากันไปเนี่ยนะผมเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เขาจะกลับมาไหมนะครับผมเขารู้สึกไงกับเราบ้างนะครับมาดูกันดีกว่านะผมมีทั้งหมดสี่สำรับด้วยกัน ชุดแรกนะผมเป็นลายดอกกุหลาบนะครับ Romantic TaRot ชุดที่สองเป็นไพ่ขึ้นมาว่าลายสีเหลืองดวงจันทร์นะผมเป็น Dreamer TaRot ชุดที่สามเป็น Tarot of the Ranut นะครับผมแล้วก็ชุดที่สามเป็น Arcanum TaRot นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานตั้งสมาธิอธิษฐานว่า ในใจนะผมว่าเขายังคิดถึงเราและอยากกลับมาหาเราหรือจะกลับมาหาเราบ้างหรือเปล่านะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับผม โอเคครับก็มาเริ่มที่ไพ่ชุดแรกนะผม Romantic TaRot นะครับผมมาดูกันว่าคนรักที่จากเราไปคนรักที่ทิ้งเราไปเนี่ยเขาคิดถึงแล้วก็รักเราหรือว่าจะจะกลับมาหาเราหรือเปล่าหรือคิดจะกลับมาหรือจะกลับมาไหมนะครับผมมาเริ่มดูกันดีกว่านะครับขอให้ไพ่ Romantic TaRot นะผมดำเนินการช่วยทำนายความรักนะผมของคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ว่าคนรักคนนั้นของเขาเนี่ยจะกลับมาหาแล้วก็ยังคิดถึงเขาหรือจะแล้วก็ยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ขึ้นมา Emperor นะครับไพ่ Emperor ใบนี้เป็นความรู้สึกของคนที่เลือกชุดไพ่ชุดนี้ว่าเหมือนกับคุณไปรู้จักใครสักคนหนึ่งที่เป็นไพ่ Emperor อะตอนนี้เหมือนกับเขาทำอะไรที่มันผิดต่อคุณหรือว่ามองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่ต้องยอมเขาตลอดอะอยู่กับเขาแล้วเหมือนกับเขามองว่าคุณต้องเป็นคนที่ยอมเป็นคนที่ทนเป็นคนที่เหมือนกับเขาทำอะไรกับเราก็ได้อะเพราะฉะนั้นไพ่ Emperor ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะรู้จักคนที่เหมือนกับอายุมากกว่าเราหรือชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมองว่าเหมือนกับมีทรงพลังมีอำนาจวาสนาหรือว่าอะไรเงี้ยที่มองว่าเขาเหมือนกับสามารถทำอะไรกับเราก็ได้และอาจจะเป็นเหมือนกับตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาหรือว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะเหมือนกับคนที่มีอำนาจมีวาสนามีบารมีหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงๆเรื่องของการงานนะครับและไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่สิบถ้วยนะครับใครก็ตามเลือกไพ่ชุดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมว่าไพ่สิบถ้วยใบนี้เขายังจำได้นะผมว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเคยเล่นดนตรีให้กับผู้หญิงคนนี้ฟังอยู่เขายังจำได้นะผมว่าคุณสองคนเนี่ยยังเคยรักกันอยู่หรือเคยมีความสุขและเขายังจำได้ว่าเขาเคยรักคุณมาก่อนรักคุณเพราะอะไรรักคุณในแบบที่แบบไหนเขายังจำเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าสิบถ้วยหรือว่า ten of cup ยังจำได้ว่าเขาเคยทำอะไรเพื่อคุณบ้างเขาเคยทำอะไรเพื่อให้ได้คุณมาเพราะฉะนั้นไพ่สิบถ้วยใบนี้กับไพ่ Emperor ใบนี้ว่าตอนนี้เขาต้องการคุณหรือว่าตอนนี้เขารักคุณเนี่ยนะครับเขาเหมือนกับเขาเคยยังจำได้อยู่ว่าเขาเคยรักคุณเคยมีความสุขเคยมีความเข้าใจเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า เขายังคงรักคุณอยู่นะครับผมและเขายังเหมือนกับยังจำได้ว่าเขารักในสิ่งที่คุณเป็นรักคุณเพราะอะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นใครที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยก็ขอให้คุณเป็นคนเดิมเอาไว้หนักแน่นมั่นคงและเป็นในสิ่งที่เราเป็นเอาไว้ก็เชื่อมันเถอะครับผมว่าคนที่เขาไม่แคร์เราคนที่เขาเหมือนกับทำในสิ่งที่เหมือนกับคิดว่าเรายอมคิดว่าเราทนกับเขามาตลอดเนี่ยสักวันหนึ่งเขาจะรู้ว่าใครคือครอบครัวของเขาใครคือคนที่เขารักนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่าสิบดาบถ้าเกิดถามว่าเขารู้สึกไงกับเราบ้างนะครับผมจะกลับมาไหม นะครับไพ่สิบดาบเข้ามากับไพ่สิบถือไม้เท้าบอกว่าคนคนนี้นะครับถ้าเกิดไม่ถึงที่สุดจริงๆถ้าเกิดไม่ถึงทางตันจริงๆเนี่ยเขาทำร้ายคุณเจ็บมากๆเขารู้เขาทำอะไรกับคุณนะครับเขาจะเหมือนกับคนที่กลับมาในทีสุดท้ายกลับมาในวันที่เหมือนกับสิบดาบหรือ Ten of Swords เห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งหยิบดอกกุหลาบให้กับผู้หญิงคนนี้ในวันที่ผู้หญิงคนนี้นอนหลับไหลไปแล้วนอนไปเหมือนกับไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวแล้วหมดสติไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่สิบดาบใบนี้คงเป็นความรู้สึกของคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ว่าอย่าเป็นคนดีในทีสุดท้ายอย่าทำเป็นดีในวันที่เหมือนกับเราเจ็บไปแล้วเราเสียใจเราร้องไห้ไปแล้วล้านนาทีที่มีทำไมถึงเหมือนกับทิ้งกันไปล้านนาทีที่มีทำไมเหมือนกับไม่ถึงถึงการเป็นครอบครัวความใส่ใจกันบ้างเพราะฉะนั้นไพ่สิบดาบใบนี้ว่าคุณอยากจะบอกคนรักของคุณนะผมที่เขาทิ้งคุณไปหรือเขาจากคุณไปว่าถ้าคุณยังรักกันอยู่ถ้าคุณยังคิดถึงกันอยู่เนี่ยอย่ากลับมาในทีสุดท้ายอย่าเป็นคนดีในทีสุดท้ายนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้นะผมไพ่ขึ้นมาว่าสิบถือไม้เท้าก็เลยคิดว่าเขายังจะกลับมาหาคุณอยู่เขาอยากกลับมาไหมเขาอยากกลับอยู่แล้วครับแต่ไพ่ขึ้นมาว่าคนคนนี้เหมือนกับถ้าเกิดไม่เจ็บจริงๆถ้าเกิดไม่มีปัญหาถ้าเกิดไม่เสียใจถ้าไม่ถึงทางตันจริงๆเนี่ยเขาจะไม่กลับมาหาคนที่ รักเขามากที่สุดจะไม่กลับมาหาครอบครัวเขาหรอกเพราะใช้สิบถือไม้เท้าไปเรียกว่าเขาเป็นเหมือนกับผู้ชายคนนึงที่ขี่ม้าแล้วเหมือนกับยังเหมือนกับยังจะจะลุยอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคมีปัญหาก็เหมือนกับไม่ยอมหยุดอะยังอยากจะเหมือนกับสร้างปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าคนคนนี้ถ้าใครมาดูไพ่ชุดนี้เนี่ยก็เหมือนกับ เขาคิดจะกลับมาเขาจะกลับมาแต่กลับมาในวันที่คุณเจ็บคุณร้องไห้คุณเสียใจไปแล้วกลับมาทำดีในทีสุดท้ายนั่นเองเป็นคนดีในทีสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็มาดูไพ่ชุดที่สองกันดีกว่านะครับผมว่าไพ่ชุดที่สองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับ Dreamer TaRot นั่นเองนะครับมาดูไพ่ชุดนี้กันนะผมขอให้ไพ่ Dreamer TaRot นะผมทำนายความรักของผู้ที่เลือกไพ่ชุดนี้ว่าคนรักของเขาเนี่ยยังรักและคิดถึงและจะกลับมาหาเขาบ้างหรือเปล่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่า ไพ่เด็กถือดาบนะผมตอนนี้ความรู้สึกของเขากับคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่อายุน้อยคุณอาจจะรู้จักคนที่คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงของวัยหนุ่มสาวอะอยู่ในช่วงของวัยประมาณยี่สิบห้าถึงประมาณสามสิบห้า สี่สิบประมาณนี้จะไม่เกินนี้นะครับแล้วเขาเหมือนกับคนที่ยังเหมือนกับเด็กถือดาบทำเหมือนคนที่เหมือนกับไม่รู้จักเราอะตัดใจจากเราไปง่ายๆเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันเหมือนคนไม่เคยรู้สึกรู้สึกรู้สึกอะไรกันมาก่อนหรือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าไพ่ขึ้นมาว่าห้าไม้เท้ากับเด็กถือดาบขอตอบว่าตอนนี้เหมือนกับคนที่ไม่รู้สึกอะไรกับเราเลยเขายังไม่รู้ตัวเลยอะว่าเขาคิดถึงเราหรือเปล่าว่าเขารักเราหรือเปล่าเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่าห้าไม้เท้าคุณสองคนจะมีปัญหาเรื่องการพูดคุยการติดต่อหรือความคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกันหรืออาจจะมีคนอื่นมากมายเลยในความสัมพันธ์ของคุณนะครับผมเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณนั่นเองนะครับแต่ไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญนะครับไพ่หนึ่งเหรียญที่นี้ถามว่าเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าผมอาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่เห็นตรงนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นในของคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ก็คือการที่ไพ่หนึ่งเหรียญเขาเห็นคุณมีค่านะเขาเห็นว่าคุณเคยทำดีกับเขาเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญที่คือเหมือนกับตอนนี้เด็กถือดาบห้าไม้เท้าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางอาจจะเหมือนกับเขาไม่รู้สึกอะไรกับเราเขายังไม่คิดไม่ได้แต่ไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญยังไงก็ตามสิ่งดีที่คุณมอบให้ไปนะผมคุณอาจจะเป็นคนที่มอบให้สิ่งดีให้กับเขาอะเขายังเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณทำเพื่อเขามาก่อนเห็นการดูแลเห็นการใส่ใจเห็นความรักของคุณเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญที่นี่คือเหมือนกับถ้าเกิดใครถามว่าเขารู้สึกรักเราหรือเปล่าเขายังไม่รักคุณหรอกเขาคิดถึงเราหรือเปล่าเขาก็ยังไม่รู้สึกตัวคิดถึงคุณเพราะอาจจะเหมือนกับยังไม่ไม่ได้สติยังเหมือนกับคนที่ยังไม่รู้สึกรู้สมอะไรยังไม่รู้สึกเหมือนกับ ยังไม่ได้สติหรือว่ายังยังไม่รู้สึกมากพอนะครับเหมือนกับคนที่ยังไม่ได้สติหรือก็ ไม่เหมือนกับไพ่ห้าไม้เท้ามีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือยังทะเลาะกันอยู่หรือมีปัญหาการพูดคุยหรือความคิดที่ไม่เข้าใจกันแต่ไพ่หนึ่งเหรียญที่นี่คือความรู้สึกของคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ว่าคุณเคยทำดีกับเขามากเลยอ่ะเขาจำได้นะว่าคุณเคยให้อะไรเขาบ้างเขาจำได้นะว่าคุณเคยดูแลเขาอ่ะเขาจำได้นะว่าคุณเคยทำอะไรร่วมกันมา ยามสุขยามทุกข์คุณเคยดูแลคอยช่วยเหลือเขาคอยแก้ปัญหานะครับอะไรที่เป็นความสุขของเขาคุณทำให้เขามาตลอดคุณให้ของขวัญเขาคุณดูแลเขาอย่างดีเลยเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าแปดไม้เท้าถ้าใครถามว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเขาจะทักเรามาหรือเปล่าขอตอบว่าเขาจะทักมาแต่ถามว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ยไพ่ไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่เด่นชัดเพราะว่าความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราด้วยซ้ำในตอนนี้ถ้าใครรู้สึกได้นะ อาจจะเหมือนกับคนอื่นเขามาแทรกกลางหรือว่ามองไม่เห็นเราเลยด้วยซ้ำไปมองข้ามเราไปด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นไพ่ห้าไม้เท้าที่คือความรู้สึกของ คนสองคนที่เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจอ่ะฝืนไปยื้อกันไปก็เหมือนกับทำให้เจ็บมือดึงเชือกกันไปดึงรั้งกันไปก็เหมือนกับฝืนไปมันก็เท่านั้นน่ะ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าพยายามจนเราทำดีกันมาแล้วจริงๆเราทำดีที่สุดแล้วจริงๆกับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้กับความรักที่เป็นไพ่แบบนี้นะครับเราทำดีที่สุดแล้วนะครับผมพยายามดีจนหมดปัญญาแล้วต้องก้มหน้ารับชะตากรรมและไพ่แปดไม้เท้าใบนี้ว่าเขาอาจจะทักคุณมานะแต่ถ้าใครถามว่าควรจะรอไหมไม่ควรรอเพราะเห็นไหมครับแปดไม้เท้าเหมือนกับเราหนีออกมาแล้วจากปัญหาเราจะกลับไปเจ็บตรงที่เดิมๆทำไม นะครับสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราจะออกมาสิ่งที่เราจะเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับคุณไม่แคร์เขาแต่ความจริงแล้วคุณแคร์คุณรักเขามากแหละแต่เหมือนกับไม่ได้หลักไม่ได้เหมือนกับเขาเรียกอะไรหมดแรงแล้วอะหมดแรงที่ต้องเจ็บตรงตรงที่เดิมๆเสียใจร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ผมแนะนำว่าควร move on หรือควรเฟดตัวเองออกมาดีกว่าไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือคุณอาจจะพบเจอสิ่งใหม่ที่คนที่ควรจะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญน่ะหาความสุขในชีวิตหาสิ่งที่ดีที่สุดอยู่กับใครแล้วเขาดูแลเราได้อยู่กับใครแล้วเรายิ้มได้อยู่กับใครแล้ว เราไม่ใช่ฝ่ายที่ให้อย่างเดียวเขาต้องให้เรากลับคืนมาด้วยไม่ใช่เด็กถือดาบทำเหมือนเราไม่เคยมีค่าอะไรเลยทำเหมือนกับเคยไม่มีความรู้สึกดีๆไม่เคยมีสิ่งดีให้แก่กันเลยนั่นเองนะครับ และไพ่ชุดที่สามนะผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Tarot of the Ranut นะผมมาดูกันว่าคนรักของเขาคนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยนะครับผมขอให้ไพ่ยิปซีโปรดทำนายดวงชะตาด้วยนะครับผมว่าเขายังคิดถึงและรักและจะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามานะผมผมบอกเลยว่าเขายังรู้สึกถึงความรู้สึกดีๆรู้สึกถึงสิ่งที่มีค่ารู้สึกถึงความสุขที่คุณเคยมอบให้กับเขาอยู่เขายังเห็นคุณในสายตาเขานะ เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญนี้คือความรู้สึกที่เขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่เขายังเห็นนะครับผมว่า หน้าของผู้หญิงที่มีเลือดหน้าผู้หญิงที่เจ็บปวดหน้าผู้หญิงที่เสียใจเขารู้นะว่าเขาทำร้ายคนที่เขาดีกับเขาอ่ะเขารู้นะว่าเขาทำให้คนที่เคยรักเขาคนที่ดีกับเขามากที่สุดคนที่รักเขามากที่สุดเนี่ยเจ็บหรือเสียใจนั่นเอง และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาถือดาบด้วยผมเลยคิดว่าเขาเองเหมือนกับยังรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมาหาคุณยังคิดถึงคุณอยู่แน่นอนครับคิดถึงแน่นอนเพราะไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามากับไพ่อัศวินถือดาบบอกว่าเขาเป็นคนที่ถือดาบเนี่ยทำร้ายคุณแล้วเขาเหมือนกับเอาดาบอันเนี้ยทำร้ายตัวเองแล้วก็ยังอยากจะหยิบดาบอันเนี้ยปักลงไปที่พื้นเขาเหมือนเขารู้สึกผิดไงว่าเขาทำร้ายคนที่รักเขามากที่สุดเขาทำร้ายคนที่ทำดีกับเขามากที่สุดก็เลยเหมือนกับยังอยากจะกลับมาขอโทษนะอยากจะบอกว่าขอโทษจะบอกว่าคิดถึงอยากจะบอกว่ารักด้วยซ้ำแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าสี่เหรียญอาจจะไม่ได้พูดกับเราอาจจะเหมือนกับยังกลับมาไม่ได้หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไพ่ขึ้นมาว่า Four of Pentacles เนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่ปล่อยให้นั่งรออยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เลยบอกว่าเขาเหมือนคนที่อยากจะเข้ามาคุยกับคุณนะจะจะเข้ากลับมาทักทายจะเข้ามาบอกคุณด้วยซ้ำไปว่ารักว่าคิดถึงว่าขอโทษจะกลับมาหาคุณด้วยซ้ำแต่ไพ่สี่เหรียญบอกว่าเหมือนกับเขาปล่อยให้เรารอได้อะมันเขาคิดว่าเราอยู่ตรงนี้มันเขากักกักเราไว้อะเหมือนเขารู้ว่าเราไม่มีทางไปอะเพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญนี้ที่ความรู้สึกของคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ว่า เขามองว่าเขาจะมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้เราให้อภัยเขาเสมอเพราะตลอดเวลาที่เราทำดีกับเขาเนี่ยเรายอมเป็นไพ่หนึ่งเหรียญอะเราทำดีเขามาตลอดแม้กระทั่งบางทีเขาทำให้เราเจ็บทำให้เราเสียใจทำให้เราปวดแต่เราก็เหมือนกับยังให้อภัยเขายังคิดว่าเออไพ่หนึ่งถ้วย ยังเป็นความรักที่มีแก่กันยังมีความสุขยังสามารถกลับมาให้อภัยกันได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้คือเหมือนกับความสุขในการเริ่มต้นใหม่ความรักที่ยังคงมีต่อกันอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ถ้าถามว่าคนรักของคุณเขามองคุณยังไงบ้างเขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับหนึ่งถ้วยมองคุณว่าคุณเป็นคนที่รักเขาจริงๆเป็นคนที่เขาเองก็รักคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันบอกว่าแน่นอนครับเขาจะกลับมาหาคุณถ้าใครเลือกไพ่ชุดที่สามเนี่ยเขาจะกลับมาทักทายเขาจะกลับมาพูดคุยเขาจะกลับมาบอกว่าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญเข้ามาสี่เหรียญคือเหมือนกับว่ามองแล้วเหมือนกับไม่มีทางเลือกจริงๆมองแล้วเหมือนกับไม่มีทางไปจริงๆเลยว่าไพ่ถือดาบอะถือดาบทำร้ายคุณเพื่อจะไปหาคนอื่นหรือเพื่อจะไปจากคุณแต่สักพักหนึ่งก็ถือดาบเล่มนี้แหละปักลงพื้นดินว่าแล้วคิดว่าไม่น่าทำร้ายคนที่ดีกับเราเลยไม่น่าทำร้ายคนที่รักเรามากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาคิดได้เขาเริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ย เขาเลือกสิ่งผิดนะเขาไปหาคนผิดนะเขาทำร้ายคนที่รักเขามากที่สุดนะเขาทำร้ายคนที่ดีกับเขามากที่สุดแล้วก็ทำให้สิ่งมีค่าหรือว่าความรักที่ดีๆเนี่ยหลุดหายไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขายังยังคงเหมือนกับยังกักคุณไว้อยู่อะยังคิดว่าไงคุณก็อยู่ที่เดิมอยู่เหมือนกับไพ่สี่เหรียญเข้ามายังคิดว่าผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ตรงที่เดิมๆอะไม่ยอมไปไหนสักทีนึงและคิดว่าคุณยังให้โอกาสเขาเสมอก็ลองดูว่าคุณจะให้โอกาสหรือว่าไม่ให้โอกาสก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ส่วนคนที่เลือกไพ่ชุดที่สี่เนี่ยผมเป็นไพ่ Arcanum TaRot นะครับผมไพ่ชุดสุดท้ายนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าคนรักที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยเขายังรักคิดถึงและจะกลับมาหรือเปล่านะครับไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ The Moon เข้ามาโอ้โหไพ่ The Moon ในที่นี้คือความรู้สึกที่เขายังคงสร้างปัญหากับคุณอยู่เขาคงทิ้งความเจ็บปวดทิ้งความเสียใจให้คุณอยู่ถามว่าเขาคิดถึงไหมใช่ครับไพ่ The Moon เขายังมองเห็นคุณทุกคืนแหละรู้นะว่ามีใครคนหนึ่งเนี่ยคิดถึงเขาเช่นกันมีใครคนหนึ่งที่เขาคิดถึงมากสุดหัวใจเช่นกันแต่ไพ่ The Moon ในที่คือเหมือนกับความรู้สึกที่เขาทำคนคนหนึ่งเจ็บอ่ะเขาทำคนคนหนึ่งเสียใจแล้วเขายังเห็นอยู่ว่าเขายังกลับมาไม่ได้อ่ะยังทำปัญหาไว้อยู่เลยหรือทำให้ใครสักคนหนึ่งเจ็บปวดเสียใจมากๆจนยังกลับมาไม่ได้แต่ไพ่ The Lover เข้ามาอีกเห็นไหมครับ เขาแน่นอนนะครับมันคือความรักความคิดถึงที่เขารู้แหละว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดใครคือคนที่รักเขาจริงใครคือคนที่เขารักด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไพ่ The Lover ใบนี้คือความรักของผู้หญิงผู้ชายที่เป็นคู่กันผมไม่คิดว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยความรักของคุณคือเหมือนกับเขายังรักคุณอยู่นะแต่เหมือนกับเขายังกลับมาหาคุณไม่ได้เพราะไพ่ขึ้นมาว่า The Moon เนี่ยอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างแต่แน่นอนครับไพ่ King ถือเหรียญเข้ามา The Lover นะครับ และไพ่แปดถ้วย นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ยอมถ้าเกิดคุณยังให้อภัยเขาถ้าเกิดคุณไม่หันหลังหนีไปหาดวงจันทร์หรือคุณไม่ยอมเดินออกมาจากเขาเนี่ยเขาก็ยังจะกลับมาหาคุณอยู่แต่ไพ่แปดถ้วยนี่คือเหมือนกับหลายๆท่านที่เลือกไพ่ชุดนี้เหมือนกับพอแล้วที่ต้องมีน้ำตาพอแล้วกับการที่ไม่มีค่าพอแล้วการที่เจ็บปวดเสียใจหนังเรื่องเดิมๆฉากเดิมๆที่เราเคยดูเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า The Moon เห็นไหมครับ The Moon กับผู้หญิงที่ต้องมานั่งดูดวงจันทร์เดิมๆต้องมานั่งอยู่บนดวงจันทร์เดิมๆคนเดียวเนี่ยต้องมานั่งร้องไห้เสียใจอยู่บนดวงจันทร์คนเดียวกระต่ายที่ถูกทิ้งไว้บนดวงจันทร์คนเดียวเนี่ยเหมือนกับการที่ฉากเดิมๆหนังเรื่องเดิมๆที่เราดูซ้ำๆต้องย้ำให้เราต้องเจ็บเหมือนเดิมแล้วเหมือนกับเราไม่อยากจะเจ็บปวดเสียใจต่อให้เรารักมากเนี่ยเห็นไหมครับแปดถ้วย รักเขามากแค่ไหนก็เหมือนกับขอพอแค่นี้ดีกว่าขอพอแล้วขอไม่อยากให้เหมือนกับอย่ากลับมาหากันอีกเลยอย่ากลับมาทำร้ายกันอีกเลยถ้าเกิดคุณบอกว่ารักแต่ต้องทำร้ายกันถ้าเกิดว่ารักและหากไม่รักถ้าบอกว่ารักกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้รักกันเนี่ยอย่ากลับมาดีกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ The Lover กับไพ่ King ถือเหรียญบอกว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะเขายังรักคุณอยู่เขายังคิดถึงคุณอยู่ด้วยซ้ำแต่ปัญหาที่นี่คือเหมือนกับเขาสร้างปัญหาให้คุณเจ็บปวดเสียใจไว้มากมายเลยเขาชอบทำร้ายคุณน่ะเขารู้เขาทำผิดต่อคุณเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณว่าเป็นไพ่แปดถ้วย คุณจะพอแค่นี้เดี๋ยวคุณจะเหมือนกับเดินหันหน้ากลับมามาเจอมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะหันหลังให้กับเขาหรือคุณจะหันหน้ากลับมาหาเขานั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมแล้วก็ Pick A Deck อันนี้ด้วยนะครับผมก็อาจจะทำมาเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาเลือกไพ่มาดูดวงกับผมนะครับผมแล้วก็มาดูคลิปนี้ด้วยนะฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาทำมาให้เรื่อยๆนะผมทำมาให้ดูเรื่อยๆเลยก็ขอบคุณมากๆนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ